ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวเกม odin valhalla rising ที่กำลังจะเปิดให้เราเนี่ยได้เล่นกันในวันที่ 29 เมษายนนี้นี่เองนะครับเลยทำให้ใครหลายๆคนในตอนนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างหาข้อมูลกันเต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพเอ่ยอุปกรณ์เอ่ยหรือแม้กระทั่งแฟชั่นก็ตามนะครับมีเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำในส่วนของผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะว่าพอเกมเปิดมาปุ๊บเนี่ยทำ5สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตไปได้ไกลและไปได้ไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า5สิ่งนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูกหรือเติมเกม odin valhalla rising กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะเรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องแรกเนี่ยได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเลยอันดับแรกคือมาถึงเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับลงดันเคลียร์ quest ให้เรียบร้อยไปก่อนเลยนะอันดับแรกก็คือ quest เนี่ยมันจะมีให้เราทำอยู่เยอะมากๆเลยนะครับใครที่ตีไหวเนี่ยก็ลงไปได้เรื่อยๆเลยอย่างมากสุด1วัน ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเลเวล30หรือ31 32ประมาณนั้นแหละครับไม่เกินนั้นแล้วก็จะมี map เนี่ยให้กับเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 map ก็คือ map ที่เป็นหิมะกับ map ที่เป็นตัวผืนป่าปกติทั่วไปซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่รักสันโดษไม่อยากที่จะไปตี PK กับคนอื่นอะไรพวกเนี้ยก็สามารถมาฟาร์มตรง map นี้ได้เพราะ map เนี้ยมันเปิดหัวแดงตีกันไม่ได้นะครับผมก็ค่อนข้างสบายหน่อยเราก็มาฟาร์มเก็บตรงนี้ก็ได้นะเพราะตรงเนี้ยมันก็จะมีของที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากได้กันเยอะก็คือชิ้นนี้เลยชิ้นนี้นี่แทบจะครอบคลุมทุกอย่างเลยนะสามารถสร้างได้ทั้งของม่วงหรือว่าของสีฟ้าเลยก็ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆก็สามารถ craft ได้อย่างเช่นพวกของตีบวก skill อะไรพวกนี้ที่เป็นระดับสีม่วงขึ้นไปสีทองขึ้นไปนะครับมีเต็มไปหมดเลย สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือชิ้นนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาไล่ฟาร์มเก็บให้มันครบนะอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่อยากจะ PK นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากงัดหน่อยเผื่อใครมาเปิดหัวใส่เราอะไรเงี้ยจะได้เคลียร์พื้นที่ง่ายๆก็ไปตีในส่วนของเมืองที่2เมืองนี้ก็ได้นะครับเมืองที่2เมืองเนี้ย มันก็จะเป็นเมืองหิมะซึ่งเราเนี่ยสามารถฟาร์มได้จุดนี้ จุดนี้มันก็จะมีในส่วนของตัวหินแบบนี้ให้กับเราด้วยเหมือนกันหรือจะไปฟาร์มอีกจุดหนึ่งจุดนี้ก็ได้นะครับแต่เลเวลอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็อาจจะตีใช้เวลานานนิดนึงถ้าเกิดเราไม่ใช่สายเติมนะครับเพราะว่ามันจะได้ในส่วนของนี่ครับรองเท้าแต่มีโอกาส drop นะก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะเอาแบบว่าหนักหน่วงกว่านั้นหน่อยก็คือเจ้าหินนี่เลยที่เอาไว้ขายในร้านค้านะครับได้อยู่ประมาณแสนสองแสนประมาณนั้นก็ค่อนข้างคุ้มแล้วในช่วงวันแรกที่เราต้องมานั่งทำกันนะครับก็คือหาจุดปล่อยบอทนั่นแหละอย่างว่านะเกมนี้ไม่ค่อยมี channel เพิ่มเติมนะครับเราก็อยู่รวมๆกันคนก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆเคลียร์ไปแต่ละจุด เดี๋ยวพอดวงดีปุ๊บมันก็อาจจะ drop ของก็ได้นะมันก็อยู่ที่คนด้วยนะว่าจะ drop อะไรในตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็จะสัมพันธ์กันกับเจ้าชิ้นนี้เลยเหมือนกันพอเราได้จุดฟาร์มหรือว่ารู้ที่ฟาร์มตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมานั่งฟาร์มกันพอฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาของชิ้นเนี้ยที่ได้มานะครับไปขายแต่ว่าก็ต้องดูดีๆนะว่ามันขายได้หรือเปล่าสำหรับสายฟรีเนี่ยเลือกที่จะขายไปก่อนก็ได้นะครับชิ้นที่มันขายได้นะเพื่อที่จะทำทุนหรือว่าทำกำไรนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เอาเพชรเนี่ยไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มเติมมาด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการซื้อเงินเพื่อที่จะเอามาซื้อ skill อีกทีนึงตรงนี้ก็ได้เหมือนกันในตลาดเนี่ยมันก็จะมีให้ shop เยอะมากๆเลยนะครับมันก็จะมีพวกอาวุธบ้างนะครับผมพวกของจิปาถะทั่วไปหรืออย่างหินตรงเนี้ยที่เขาขายกัน 0.6 เนี่ยแล้วเราเอาไปขายในร้านค้าก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับพวกหินเงินหินทองเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อไว้ก่อนได้แต่ราคามันก็น่าจะแพงมากกว่านี้แหละเพราะว่าเกมเปิดใหม่คงใช้เงินกันเยอะนะครับรวมถึงไอ้เจ้าของที่เอาไว้ตีอาวุธสีฟ้าด้วยนะครับผมก็คือเจ้าชิ้นนี้มันก็จะแพงขึ้นพอเรามีเรื่องของตัวเพชรตรงเนี้ยเยอะเนี่ยมันก็สามารถทำอย่างอื่นได้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไปซื้อในส่วนของเงินแล้วก็มาแลกพวก skill รอไว้นะครับพอถึงเลเวลที่ต้องการแล้วเนี่ยก็จะมี skill สีม่วงเนี่ยได้ใช้เพราะว่า skill สีม่วงเนี่ยก็ล่อไปเกือบ10ล้านแล้วค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็เอาไปซื้ออย่างอื่นได้อย่างเช่นพวกของในร้านค้าที่ใช้ตัวเพชรเนี่ยซื้อก็มีให้เหมือนกันอย่างพวกแพ็คสุ่มกาชาเนี่ยเห็นไหมพอเราเก็บครบ 2,100 เนี่ยเราก็สามารถสุ่มกาชาได้ทั้งหมดเนี่ย11 โลเลยนะครับถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่ได้คุ้มอะไรมากมายหรอกแต่ถ้าเกิดเราดวงดีแล้วมันออกของทองไปเลยเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเรียกได้ว่าจบเจ้าเลยนะตรงนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันหรืออาจจะเอาไปซื้อแพ็คอื่นที่มันคุ้มกว่านี้อย่างเช่นพวกประดับนี่พวกนี้ก็ได้นะครับหรือของตีบวกประดับก็ได้เช่นกันตรงนี้มันก็ช่วยให้เราเนี่ยหมุนเวียนเพชรได้สำหรับคนที่อยากจะเทรดเก็งกำไรจากการขายของในตลาดนะครับผมในช่วงแรกเนี่ยสำหรับสายฟรียังไงก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะรวมถึงแพ็คนี้ด้วยเห็นไหมครับขายแค่1,000 เดียวแต่ว่ามีกล่องเนี่ยให้ครบไปหมดเลยของในกล่องเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะพวกหินกระโดดอะไรพวกเนี้ยสามารถตีบวกเพื่อเพิ่มในส่วนของ damage ให้กับตัวอาวุธได้ และในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือส่วนที่3นะครับส่วนที่3นี่อาจจะไม่ค่อย match กับในส่วนของสายฟรีสักเท่าไหร่อาจจะมีเติมบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับเป็นสายเติมเยอะนะสิ่งที่เราต้องซื้อกันในช่วงแรกๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าพวกนี้นะครับผมนี่เลยก็คือพวกอุปกรณ์บวก7ทั้งหลายแหล่เนี่ยควรซื้อไว้ก่อนเลยนะครับแถมเรายังได้เพชรเนี่ยเอามาใช้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ด้วยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นแพ็คที่ค่อนข้างคุ้มเลยแล้วในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะแจกพวกใบ buff มาทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มความเร็วต่างๆการเพิ่มป้องกัน มี damage ด้วยแล้วก็มีพวก stat อะไรพิเศษเนี่ยทั่วไปเยอะแยะไปหมดเลยรวมถึงพวกอาหารในการกด buff ด้วยนะครับผมก็ดูจะค่อนข้าง chill ในช่วงแรกๆอยู่แล้วเราซื้อมาใช้ก่อนก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งตัวอาวุธที่อยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้อาวุธของตัวอาชีพไหนก็เอาไปใส่ให้หมดเลยนะครับแถมได้เพชรมาด้วยค่อนข้างดีหน่อยอันเนี้ยเลือกมาใช้ก่อนเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้แบบไวขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้กดใช้แพ็คนี้นะครับผมถามว่ามันเยอะไหมก็ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องไปจบกัน ซึ่งเมืองที่2เนี่ยก็จะมากระจุกอยู่ตรงนี้กัน เพราะว่าจะต้องมานั่งหาเจ้าชิ้นนี้เป็นหลัก อาจจะมีจุดอื่นที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปด้วยนะครับ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเราไหวไหม เพราะว่าเลเวลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะต้อง26ถึง28อย่างเงี้ยเราก็ยังพอที่จะตีได้ใช่ไหมหน้าเมือง ถ้าเกิดข้ามไปไกลๆดูดิ40 กว่า 30 กว่าอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ใช่สายเติมเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว และนอกจากตัวแพ็คนี้นะครับ ก็ยังมีอีกแพ็คหนึ่งที่ผมจะแนะนำด้วยนะ ก็คือเจ้าแพ็คนี้เลย มันก็จะได้ทั้งหมดเนี่ย300 เพชรนะครับ แล้วก็จะได้เจ้ากล่องตรงนี้มา กล่องตรงเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของตัวนี่ครับ นี่ไข่เนี่ยให้เราเลือก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากเสียตัวเงินเพิ่มแล้ว อยากจะเอาเพชรจากตรงเนี้ยไปซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อจากอีกแพ็คหนึ่งแยกย่อยได้นะครับ ไข่มันก็จะอยู่ตรงนี้มันก็จะมีให้เราซื้อทั้งหมด 1,100 ก็คือเพชรที่เราได้มาจากของฟรีที่ซื้อแพ็คเมื่อกี้นะครับ มาซื้อตรงเนี้ยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยทำไมถึงให้ซื้อนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนเกมเปิดเนี่ยจะมีแจกให้หรือเปล่านะครับ อย่างต่ำเนี่ยพอเราซื้อไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 30 วันเลยนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการเก็บแร่ เก็บพวก life skill ในกรณีที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมานั่งขุดหรือนั่งเก็บเกี่ยวพวกต้นไม้ได้นะครับ มันก็จะมีเรื่องของระยะเวลาในการเก็บด้วยบอกนะ พวกสัตว์เลี้ยงตรงเนี้ยจะสามารถบินไปเก็บให้เราได้หมดเลย ถ้าเกิดว่า cooldown ของมันเนี่ยหมดพอดีนะครับ cooldown เนี่ยค่อนข้างนานอยู่นะ ประมาณ 200 กว่าวิเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสอะไร เรื่องพวกของพวกเนี้ยก็ปล่อยให้มันเก็บ auto ให้เลยก็ได้นะครับ 30 วันก็ค่อนข้างคุ้มนะ ประมาณ 1,000 เนี่ยใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าจะหมดเป็นเดือนเลย แล้วทำไมถึงต้องให้ตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมานั่งเก็บนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วของ craft เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีพวกเศษไม้ 20 ไอ้พวกหินพวกนี้แหละครับ แรกๆเลยเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาได้มานั่งเก็บกันหรอกครับ แล้วดูดิของฟ้าชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้ทีตั้ง 60 ก้อนเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่เราสามารถได้จากพวกนั้นมานะครับ ก็คือพวกนี้เลยนี่ แต่มันก็ได้ไม่ค่อยเยอะเห็นไหมได้แค่ประมาณ 1 อันถึง 4 อัน แต่มันสุ่มด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะได้เลยนะ เราต้องมานั่งสุ่มอีก เผลอๆมันออกอันนี้บ้าง ออกอันนี้บ้างอย่างเงี้ย พอเราต้องการอันนี้ปุ๊บมันไม่ออกเนี่ยก็ซวยเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่อง quest ม่วงเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ แต่ก็ได้ไม่เยอะเท่ากับการไล่เก็บเองหรอกครับ รวมถึงการให้สัตว์เลี้ยงเก็บด้วยมันก็ช่วยแบ่งเบาภาระของเราเนี่ยไปได้เยอะเลย แล้วก็แถมไปให้อีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะครับ แพ็คนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ก็คือในส่วนของการซื้อพวกประดับอีกา หรือว่าประดับสีชมพูของเกมเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ มันก็ช่วยให้เราเนี่ยอัปเกรดตัวเองไปได้เยอะนะครับ ID ก็จะเติบโตขึ้นไปได้บ้าง แต่มันก็อยู่ที่การบวกของแต่ละคนด้วยนะ บางทีก็อาจจะบวกติดง่ายขึ้นบวก4บวก5เลย พวกประดับสีเนี่ยไม่ค่อยเพียงพอหรอกครับ แถมใช้เยอะด้วย แล้วลองคิดดูนะ ของ ODIN เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ หลายช่องเลยนะ ต้องมานั่งบวกแล้วมานั่งเก็บ stat ตรงนี้อีกค่อนข้างเสียดายเลยครับ ถ้าบวกแตกไปสักทีนึง แล้วเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องที่4เนี่ยก็คือเรื่องของ quest รองนั่นเอง quest รองเนี่ยที่เป็นสีม่วงเนี่ยตอนแรกไม่อยากให้รีบทำนะครับ หรือเราอยากจะหาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเก็บไว้ก่อนเลย เก็บไว้ทำในกรณีที่เราเนี่ยเคลียร์ quest หรือว่าลงดันเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ประมาณเวล 30 กว่าๆแล้วอยู่เมือง 2 แล้วค่อยมาทำก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านู้นเนี่ยที่แบบว่าเมือง 2 มัน มีมอนตัวที่โหดๆแล้วตียากใช่ไหมครับซึ่งเราตีไม่ไหวเนี่ยเราก็สามารถตั้งตี้กับเพื่อนก็ได้นะแล้วก็ไปไล่ตีนะครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าเพื่อแลกกับของที่มันค่อนข้างคุ้มราคาเนี่ยผมว่าก็โอเคเหมือนกันนะแต่ก็พยายามรีให้มันได้ที่เป็นระดับ3หรือว่าระดับ4หน่อยแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่เห็นไหมครับมันจะมี1ขีดพอเรารีใหม่ปั๊บเนี่ย มันก็จะมี2ขีดขึ้นมารีอีกทีนึงเดี๋ยวมันก็จะมี3ขีดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ไม่เจอ3ขีดเนี่ยก็จะมีอันเนี้ย3ขีดซึ่งของมันก็จะดีกว่าเพราะมันได้ของฟ้าด้วยแถมได้เงินอยู่ที่ประมาณ 30,000 อีกค่อนข้างคุ้มเลยก็มาแวะตีตรงเนี้ยกันได้นะครับ และเรื่องสุดท้ายเนี่ยที่จำเป็นเลยก็คือเรื่องของการเก็บของต่างๆเนี่ยยัดลงสมุดให้หมดนะครับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดก็ยัดไปได้เลยอย่างเช่นผมชอบเล่นสายเวทใช่ไหมครับผมก็ต้องมานั่งติ๊กหาว่าอะไรมันเพิ่มมานาได้บ้างเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยตัวสายเวทใช้มานาเยอะผมก็ต้องมานั่งดูแล้วเฮ้ยอันนี้เพิ่มมานากดติ๊กไปนะครับผมเนี่ยเพิ่ม MP กดโอเคมันก็จะมีบอกเลยว่าพอใส่นี่ครบใช่ไหมมันก็จะบวก MP ให้20เลยอะไรประมาณนี้ครับก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเห็นไหม MP เนี่ยมีแบบเต็มไปหมดเลยนะครับ 3-4 ช่องก็ติ๊กไว้แล้วก็ติดดาวไว้ก็ได้นะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดูได้ว่าของในสมุดเนี่ยมันขาดอีกกี่ชิ้นมันถึงจะเพิ่ม MP ให้กับเราได้เยอะสายเวทก็ทำแบบนี้ก็ได้หรือใครเป็นสาย sup หรือสายแท้งก็ไปหาพวก HP เลือดอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับผมมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเติบโตได้ไกลมากขึ้นแต่ของพวกนั้นเนี่ยมันได้จากไหนมันก็ drop ตามรายทางเนี่ยแหละครับที่เราได้จากพวกการตีมอนทั่วไปนะครับผมเราก็สามารถยัดใส่สมุดได้อันไหนยัดไม่ได้ก็ดูว่ามันตีบวกได้ไหมถ้าตีบวกได้ก็ตีไปบวกเท่าไหร่แล้วค่อยยัดหรือถ้าเกิดว่ามันขายได้ไหมขายได้แล้วก็ไปยัดลงตลาดก็ได้ครับอันละ10 10เพราะขั้นต่ำมันก็ขายได้แค่10นะซึ่งตอนเนี้ยคนที่ตั้งขายมันก็มีอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับเราก็ดึงดึงดึงมาแล้วก็มายัดสมุดก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ